โอ้ยตัวนี้เลยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยปลา สัตว์เลยเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน ตัวนี้ขึ้นน้ำโอ้โหขึ้นแบบน่ากัดมากอะ อุ้ย โอ้โหจูบไม่โดน ไซส์สวยด้วย ไซส์ได้เลยตัวเนี้ย โอ้ จูบโดนแล้ว <laughs> ที่เดิมเลย <laughs> โอ้เก็บปลาป๊อกเก็บปลาป๊อก <laughs> เก็บปลาป๊อกไซส์เดียวหมดเลย เอาสองตัวแล้วเว้ย โอเคครับเราทำเวลาต่อจะมืดแล้ว กบยางแก้คันนะครับแก้คันจิ๋ว <laughs> สุดยอดมากครับ แบตหมดอีก